หลังจากสถานการณ์ไข้หวัดใหญ่ที่จังหวัดพะเยามีอัตราป่วยอันดับหนึ่งของประเทศ นางฉัตรสิริพิสิทธิ์กุลรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพะเยาได้สั่งการใช้มาตรการเข้มส่งผลให้สัปดาห์ที่ผ่านมามียอดผู้ป่วยลดลงทั้งนี้จากสถานการณ์โรคไข้หวัดใหญ่จังหวัดพะเยาตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงสิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีรายงานผู้ป่วย สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า รายคิดเป็นอัตราป่วย ห้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ต่อแสนประชากรอัตราป่วยเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ผู้ป่วยส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบสามเข้ารับการรักษาแบบผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยอยู่ในกลุ่มเด็กเล็กและนักเรียนชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้นโดยกลุ่มอายุที่พบสูงสุดคือกลุ่มอายุ ห้าถึงเก้า ปีรองลงมาคือกลุ่ม ศูนย์ถึงสี่ ปีและ สิบถึงสิบสี่ ปีอำเภอที่มีอัตราป่วยสามอันดับแรกได้แก่อำเภอเชียงคำอำเภอจุนและอำเภอภูซางทั้งนี้จากสถานการณ์โรคไข้หวัดใหญ่ของจังหวัดพะเยาในสัปดาห์ที่ หนึ่งถึงเจ็ด ของปี สองพันห้าร้อยสิบแปด พบว่ามีการระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่ในสถานศึกษาเพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อไข้หวัดใหญ่ขอให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ประสานกับผู้ดูแลเด็กและครูในโรงเรียนดำเนินมาตรการในการป้องกันควบคุมโรคไข้หวัดใหญ่โดยให้มีการเฝ้าระวังและคัดกรองอาการไข้และอาการระบบทางเดินหายใจในนักเรียนทุกคนทุกเช้าก่อนเข้าเรียนหากพบนักเรียนที่มีอาการป่วยให้หยุดเรียนทันทีและแนะนำให้ไปพบกับแพทย์ ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน นกเงือกภายในสวนสัตว์เชียงใหม่เปิดตำนานใหม่ในการเป็นนกเงือกน้ำใจงามคอยแจกอาหารให้กับนักท่องเที่ยวด้วยความรักและความห่วงใยโดยเรื่องราวน่ารักนี้มีผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อว่าเอิร์นี่ พี แอล แชร์คลิปความน่ารักของนกเงือกตัวหนึ่งภายในสวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ที่ไม่เพียงเชื่องและเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวนกเงือกตัวนี้ยังสร้างความแปลกใจด้วยการคายและคาบเมล็ดผลไม้ที่เก็บไว้ในปากออกมามอบให้กับนักท่องเที่ยวซึ่งไม่เพียงแค่นั้นเมื่อเมล็ดอาหารหมดสต็อกก็ยังเดินไปหาเมล็ดที่ตกอยู่ตามพื้นดินมามอบให้อีกซึ่งพฤติกรรมน่ารักน่าเอ็นดูทำให้นักท่องเที่ยวพากันทึ่งและประทับใจในความหวังดีของนกเงือกตัวนี้ โดยนำคลิปไปแชร์จนทำให้มีคนมาดูกว่า หนึ่งล้านสี่แสนคนกลายเป็นไวรัลในช่วงค่ำคืน โดยนางสาวไพลินกันทวิชัยหรือน้องเอิญอายุ ยี่สิบสอง ปีชาวกทมเจ้าของคลิปเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าได้เดินทางมาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่เมื่อ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพร้อมกับเพื่อนอีกสามคนตอนแรกก็เดินดูสัตว์ภายในสวนสัตว์ไปเรื่อยๆจนมาถึงยังกรงนกเงือกภายในคลิป เมื่อมาถึงน้องก็กระโดดมาหาและมาทักทายด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูก่อนจะแสดงความเป็นมิตรแบบในคลิปที่ปรากฏน้องเอิญบอกอีกว่าเพิ่งมาเที่ยวที่สวนสัตว์เชียงใหม่เป็นครั้งแรกในตอนแรกตั้งใจจะมาดูแพนด้าแต่ทราบจากทางเจ้าหน้าที่ว่าไม่มีแพนด้าแล้วก็ไม่รู้จะดูอะไรและไม่รู้สึกตื่นเต้น กระทั่งมาเจอกับน้องนกเงือกตัวนี้ที่แสดงความน่ารักให้เห็น ก็รู้สึกใจฟูและหลงรัก เมื่อเห็นน้องแสดงความรักกับตนเองและเพื่อนๆ ก็ทำให้อยากอยู่เล่นกับน้องนานๆ อีกทั้งตอนเดินจากมาน้องก็ยังตามมาส่ง จึงทำให้ตนกับเพื่อนๆรู้สึกชอบน้องมาก และอยากจะกลับมาหาน้องอีก ยืนยันว่าหากได้มาเที่ยวที่เชียงใหม่จะกลับไปหาน้องอีกอย่างแน่นอน เพราะรู้สึกชอบและเกิดความประทับใจ ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน นายศิริวัฒน์บุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมนายสุรพันธ์เจริญทรัพย์ผู้อำนวยการวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่โรงเรียนบ้านข่อยสูงตำบลข่อยสูงอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อเยี่ยมชมและติดตามผลงานเครื่องประดับไทยจากใบอ้อย หลังจากทางคณะครูนักเรียนโรงเรียนดังกล่าวคิดค้นและประดิษฐ์เครื่องประดับไทยที่ใช้สำหรับชุดการแสดงนาฏศิลป์ไทยใช้งานได้จริงประหยัดงบประมาณในการเช่าสร้างรายได้ระหว่างเรียนให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ได้สืบสานงานศิลป์ที่เป็นมรดกของชาติและที่สำคัญใช้วัตถุดิบที่มีเป็นจำนวนมากในชุมชนจนเกิดเป็นวัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายของทางรัฐบาลอีกทั้งยังเป็นการลดการเผาอ้อยซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ก่อให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐาน ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ชมขั้นตอนการประดิษฐ์เครื่องประดับไทยจากใบอ้อยซึ่งแต่ละขั้นตอนนักเรียนต่างก็มีความรู้ความชำนาญตามขั้นตอนต่างๆโดยนักเรียนได้จัดโชว์ผลงานเครื่องประดับไทยจากใบอ้อยที่สวยสดงดงามตระการตามากกว่า หนึ่งร้อย ชิ้น ทางด้านนายวุฒิพงษ์ปิ่นนาคผอ.โรงเรียนบ้านข่อยสูงกล่าวว่าการประดิษฐ์ดังกล่าวเป็นโครงงานอาชีพช่วงคาบเรียนชุมนุมและช่วงคาบเรียนลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เด็กเกิดทักษะนำของที่ไม่มีมูลค่ามาสร้างมูลค่าเด็กและครูภูมิใจเป็นส่วนหนึ่งในการลด พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างไรก็ตามครูและนักเรียนต่างร่วมกันต่อยอดพัฒนาผลงานแต่ละชิ้นต่อไปและพร้อมรับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆโดยเครื่องประดับไทยจากใบอ้อยโรงเรียนเปิดเช่าและรับสั่งทำตามแบบที่ต้องการเพื่อต่อยอดเป็นรายได้ระหว่างเรียนให้กับเด็กๆเริ่มต้นที่ราคา หนึ่งร้อย บาทตามความยากง่ายของแต่ละชิ้นงานโดยสามารถสอบถามผ่านทางเพจของโรงเรียนบ้านข่อยสูง นากาคารดำรายงาน